สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ วันนี้ก็ฝนตกปล่อยๆนะคะ ก็จะมาขอพรปู่ ปาริจิตนาคราชนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปู่ยศสุวรรณแม่สุรภีสุรดาเจ้านางสองพี่น้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในณที่นี้จงประทานพรให้ มีความสุขความเจริญขอให้คนหลั่งไหลไพพัดมาเยอะๆนะคะ ก็ ขอให้ ลุงพลป้าแตนนะคะ มีความสุขความเจริญยูทูบเบอร์ทุกคนรวม ด้วยครอบครัวของป้าคำใสก็ขอให้มีความสุขความเจริญ ตลอดปีตลอดไปด้วยนะคะขอขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ปกปักรักษาคุ้มครองขอให้คน รักกันนะคะ สาธุสาธุขอให้คนรักกันแล้วก็ จุดประสงค์ ขอให้ลุงพลป้าแตนพ้นข้อกล่าวหานินทา แล้วก็ที่เรื่องใหญ่ที่สุดก็คือ เรื่องน้องนั่นแหละขอให้สามสิบเอ็ด ตุลานี้ขอให้ลุงพลป้าแตนผ่านพ้น ไปด้วยดีเถิดนะคะท่านปู่ปาริจิตนาคราช ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ปกปักรักษา เอฟ ซี เมืองนอกเมืองนาอยู่ไกลอยู่ใกล้ป่วยติดเตียงหรือมีความสุข ถ้ามีความทุกข์ก็ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ถ้ามีความสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ป้าคำใสจะมาขอพรปู่ทุกเช้าทุกเช้าขอให้ ปู่ปาริจิตนาคราช แล้วก็ปู่ยศสุวรรณแม่โสระพีโสรดาเจ้านางสองพี่น้อง เจ้าที่เจ้าทางเจ้าทุ่งแดนสวรรค์นี้นะคะ อาแผ่นดินแผ่นฟ้า อ่า อ่าดินน้ำลมไฟแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงประทานพร ให้ที่ลูกขอด้วยเถิดนะคะ <coughs> ก็จะมาจุดธูปขอพรแล้วนะคะ ก็ บางคนนะคะ บางคนนะอาจจะ ต่อหน้าลับหลัง แต่ป้าคำใสนะรักทุกคน ขอให้ทุกคน คนที่ป่วยก็ขอให้หายป่วยนะคะ คนที่ มีความสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ขอให้รักกัน จับมือกันเดินไปข้างหน้านะคะ สาธุ สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงปกปักรักษา จงบันดลบันดาลจิตใจคนขอให้ชื่อตรงนะคะ ขอให้สัตย์ซื่อด้วยเถิดนะคะ ป้าคำใสไม่ชอบคนที่หน้าไหว้หลังหลอก ป้าคำใสไม่ชอบเลยนะคะ ไม่ชอบมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบันดลบันได บันดลบันดาลด้วยนะคะ <coughs> ก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดนะคะ โอ้ย ลืมเอาขากล้องมาเด้อปู่เอ้ยวันนี้ ลืมเอาขากล้องมา ก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขกันทุกท่านนะคะ แดนสวรรค์นี้ขอให้เจริญก้าวหน้าตลอดปีตลอดไปนะคะ <coughs> ฝนก็ตกปล่อยๆค่ะ นาคบริวารก็จะเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ป้าคำใสมาอยู่ตรงนี้ก็อยู่ใต้บารมีลุงพลป้าแตนก็มีความสุขนะคะ อยู่ใต้บารมีปู่ปาริจิต ปู่ยศสุวรรณ แม่โสระพีโสรดา เจ้านางสองพี่น้อง ท้องฟ้าถึงแม้ว่ามันจะครึ้มนะคะ ก็มีความชุ่มฉ่ำ ไม่เดือดร้อนเนาะ ป้าคำใสก็ขอพรปู่นะคะ ขอให้ <coughs> เมตตาสงสารนะคะ หน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหลเด้อปู่เด้อ ถึงจะอยู่ได้ ขายของก็ขอให้ขายได้เด้อ คนไม่มาก็ขอให้เขาสั่งทางไลน์ด้วยเถินปู่เอ้ย เพราะว่าส่งน้องลาล่าเรียนนี้ก็ โอ้โห หนักมากเลยนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภบ้างปู่เอ้ย ก็นี้ก็ปู่ยศสุวรรณนะคะ ปู่ยศสุวรรณ แม่โสระพีโสรดานะคะ มีรูปท่านแม่โสระพีโสรดาอยู่ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงประทานพรให้ด้วยนะคะ ลูกมาขอนะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกปักรักษาประทานพรให้ลูกด้วย ขอให้มีโชคมีลาภด้วย เพราะว่าขายของก็ขอให้ได้ขายดีเด้อท่านปู่ยศสุวรรณแม่สุรภีสุรดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนาลุงพลนี้เจ้าที่เจ้าทาง ภูมิเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่เจ้าฐาน แผ่นน้ำ แผ่นดิน อ่า แผ่นหญ้า แผ่นฟ้า สิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน สิบสี่เมืองบาดาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงประทานพรให้ป้าคำใสที่ขอมาด้วยเถิดวันนี้มาขอ อ่าพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มาขอพรล้วนๆไม่มีอะไรเจือปนนะคะ ขอให้หน้าที่การงานการเงินก็ลื่นไหล อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใคร ขอให้เฮงตลอดปีตลอดไป แดนสวรรค์นี้ <coughs> ขอให้มีความสุขตลอดปีตลอดไปด้วยเถิดนะคะ ก็สาธุสาธุนะคะ สี่ทิศสามทางก็คือทิศใต้ทิศเหนือทิศตะวันตกทิศตะวันออก แล้วก็พระอาทิตย์ที่ส่องแสงทั่วโลกขอประทานพรที่ลูกขอวันนี้ ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ตลอดปีตลอดไปด้วยเถิดนะคะ เจ้าทุ่งเจ้าท่า เจ้าห้วยเจ้าฮูเจ้าภูเจ้าเขาสถานที่ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนี้ จงประทานพรให้ป้าคำใสที่ขอด้วยเถิดนะคะ <coughs> แล้วก็องค์ปู่นะคะเนี่ยค่ะ ฟ้าก็ครึ้มแต่ว่าชุ่มฉ่ำนะคะ ชุ่มฉ่ำ แล้วก็มีรถผ่านไปผ่านมานะคะ แล้วก็มาดูดอกไม้ก่อนนะคะ ดอกดาวเรืองก็มีต้น นี่ค่ะ ต้นเดียวนะคะ แต่ว่าก็สวยค่ะ ออกดอกตลอดนะคะ ออกดอกออกดอกตลอดเลยนะคะ ก็คลิปนี้อันนี้ก็ร้านกาแฟลุงป้านะคะ ก็แดนสวรรค์นี้ขอให้มีความสุขตลอดปีตลอดไปด้วยเถิดนะคะ